One diamond ring
ไหลพายจนเล็ก
without
ไหนไหนขอขอยืมใส่มั้ง
with everything
ต้องมียากินก่อนนอนบ้างวะ
อ้าวทำไมโทรศัพท์กดไม่ติด
โอ้ทำไมใส่ยากจังอะ
อ้าวเป็นไรวะเนี่ย baby เฮ้ยไม่กดไม่ติดวะ
ก็จะเอาไว้ไม่เอาจะเก็บ
เอาดิเอาสีแดงอะ
ไป อาคงไว้
เอาสีแดง
Some people แบตมันหมดเรือไง
เขาจะกิน เลือกได้ไหมให้สีส้มอ่ะ
เอามาใครเอามาให้อ่ะ
เอาขึ้นมาอีกดิ ข้างล่างน่ะ
มันต้องทำกันอย่างเยี่ยงนี้เลยเหรอ
อืม
เห็นนะ
ทำไมอ่ะไม่เห็นแปลกเลย
มันก็จะอึดอัดกว่าไงก็ก้มแบบก้มไม่ถนัด
เหรอไม่ใส่แล้วไม่เท่เลย